สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะในรายรายการเอา
สวัสดีค่ะ Shake shake
เอาไปในรายการ Shake Your
shake your life
มั่วมาก
Rock on, shake off, rock on, shake, rock on, shake off, shake, shake. Now rock on, shake off, rock on, shake, rock on, shake off, shake, shake.
ยินดีที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตูนก็ดีใจที่ได้กลับมา Shake Your Life
เออเทปที่ผ่านมาตูนหายไปเพราะตูนติดสอบวันนี้เนี่ยดูจากสถานที่ก็รู้แล้วแดงเหลืองธรรมศาสตร์
แต่ แม็ก ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
แมคโดนัลล์ค่ะ
ถามว่าแม็กเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ่ะ
ทำไมเราต้องมาที่นั่งที่แม็กคำตอบคือเราเดินเข้ามาแล้วเจอแม็กร้านแรก
เป็น เค เอฟ ซี ได้ไหม
ก็ได้ถ้าเกิดเจอ เค เอฟ ซี ก่อนก่อนแล้วไอ้แม็กเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
เออ สาขา
ไม่มีว่ะ
ข้าวสาร
อ๋อมีข้าวสารโรดอ๋อแล้ว
ไม่มี ต่อเทปที่ผ่านมานะคะอย่างที่หลายๆคนได้ดูกันเรื่องราว
อืม ถ้ายังไม่ได้ดูก็กลับไปดู
ตอนนี้กด pause แล้วก็กลับไปดู Shake Your Life เทปก่อนนะคะเกี่ยวกับ
งั้นเราพอยก่อนเดี๋ยวตูนกลับไปดูอ๋อไม่ใช่
เอ้ย เนื่องจากคอนเทนต์เดิมเนี่ยแหละค่ะในหัวข้อเรื่อง Tattoo Style ในประเด็นคำถามต่างๆและทีนี้เนี่ยเราเกิดไปเจอสไตล์สไตล์หนึ่งซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับรอยสักแล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้สักเล่นๆอ่ะ
อ่า เท่าไหนสักเท่านี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่สักกันแบบขนาดนี้ขนาดนี้อุ้ยเขาสักกันนี่ทั้งแขนลงขาอะไรอย่างงี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าการที่คนคนหนึ่งอ่ะตัดสินใจสักอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆถูกป่ะเพราะมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
เต็มแขนเลยโอ้โห เพราะฉะนั้นใครที่จะตัดสินใจสักได้อย่างจริงจังค่ะเนี่ยแสดงว่าเขาจะต้องมีความรักกับรอยสัก
เราเรียกว่าเขารักมันเขารักถูกต้องเออใช่เราเราไม่รู้นะว่าเราจะให้คำนิยามกับเขาว่ายังไงดีว่า
รักมากๆโอ้โห เราเราถึงได้ต้องมาถามเขาวันนี้ว่าที่เขาเรียกตัวเองอ่ะคืออะไรมีการสักแบบ
ต้อง เอ้ยโทรศัพท์
อ่ะ
แป๊บนึงเฮ้ย
พลังหัดปิด
นี่เลยฮัลโหลสวัสดีค่ะอยู่แมคโดนัลด์ตรงข้ามกับคิตตี้ป่ะเออค่ะใช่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 โอเคอ๋อโอเคโอเคค่ะค่ะ
เสียง ใครโทรมา
บุคคลคนนี้เนี่ยแหละที่เราจะมาสัมภาษณ์เขากันวันนี้
ที่เราจะมาคุยกับเขาวันนี้ด้วยเพื่อนสมัยไหน
ใช่เราเอง สมัยอนุบาลเลย
เอาจริง เราเรานัดเขาที่นี่ใช่ไหม
ต้อง
เรารอเขากัน
เฮ้ยแต่แบบว่าเราเชื่อว่าก็แบบแซ่บพอกันอะ
<laughs>
Everybody get up. Everybody get up.
โอเคค่ะ
หน้าเขาแบบ dramatic มาก
เป็นไรวะ
แบบ มันมีความเป็นเหมือนแบบละครมาก
เอาแล้วใช่ไหมคะเอาแล้วเหรอ
อ้าวถ่ายอยู่แล้ว
อ้าวพึ่ง
นั่งจริงใจมาก
นี่ค่ะขอต้อนรับขอเสียงปรบมือให้กับพึ่งด้วยค่ะ
นี่คือเพิ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่คือตั้งแต่อนุบาลใช่ไหมเจอเพื่อน
ตั้งแต่อนุบาลเลยปะประถม
เอาจำจำเพื่อนไม่ได้เพราะว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนคือไม่ได้เจอเพื่อนนานเนี่ยมีอะไรอยากคุยกับเพื่อนบ้างหรือเปล่าสบายดีไหม
สบายดีไหม จะไปทางไหนเดินมายังไงมากับใคร
มากับไอ้บ้าไม่ได้อย่างอย่างที่เห็นว่าพึ่งแซ่บมากเท่ว่ะเท่เท่ไอ้เฟิร์นดับไปเลยอ่ะยอมนะ
ดับอ่ะ อย่างที่คุยกันเมื่อกี้เราไปที่ร้านเดี๋ยวให้พึ่งพาไปค่ะโอเคเจอกันค่ะแล้วทำไมต้องไปทำไมต้องเป็นดับคนเดียวไม่ดับเลยใช่ไหม
I don't really care about your lonely nights.
Money don't come, could it be a better life, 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 life? Nothing but rude. I hate to see you leave, but I love to see you walking, 'cause your body is so perfect. I'm afraid to even touch it. Better watch it move, better watch it groove. I can't help myself, to be nothing but rude boy. I hate to see you leave, but I love to see you walking, 'cause your body is so perfect. I'm afraid to even touch it. Better watch it move, better watch it groove. I can't help myself, to be nothing but rude boy. Don't really
ตอนนี้ก็เพิ่งก็พามาอยู่หน้าร้านให้เพิ่งแนะนำนิดนึงร้าน
ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้าน Crazy Ink นะคะ เป็นร้านที่เพิ่งจะพาเรามาคุยกัน
ไปคุยกันข้างในเลย
Oh, that's very unnecessary. Oh, that's right. Keep looking from behind. I hate to see you leave, but I love to see you walking, 'cause your body is so perfect. I'm afraid to even touch it. Better watch it move, better watch it groove. I can't help myself, to be nothing but rude boy. I hate to see you leave, but
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Crazy
Crazy Ink
Crazy Ink เราเห็นสไตล์การแต่งตัวของพึ่งแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันเท่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเขาเรียกว่ามีสไตล์
คือเราไม่เข้าใจว่าสไตล์ที่เป็นอยู่แบบนี้ว่าอะไร
เอออะไร
คือมันเรียกว่า pin up
พี่นาเราก็จะเคยเห็นเป็นสาวยุโรปเนอะปากแดง เอกลักษณ์คือนี่เลยปากแดงนะคะ
ใช่ คิ้วเข้มด้วย
แล้วอะไรอีก
แต่งตัวแบบเสื้อผ้าสีสันสีสันหน่อย
อืม
ยุคแบบ
ยุคเอ่อห้าศูนย์เริ่มมาตั้งแต่ปีห้าศูนย์แล้วสไตล์นี้จะมีแบบมาริลีนมอนโรอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แน่ชัดเลยถ้าเกิดมาริมอนโรเนี่ยหน้าเนี่ยจะชัดปากแดงตาเข้มคิ้วกลมคิ้วเล็กคิ้วดำตานี้จัดเต็ม
ใช่ใช่
May make a play for the caddy.
เอาจริงๆตอนแรกตูกาจะติดมาวะ
กาวเสื้อผ้าไม่สามารถที่จะติดขนตามาได้
My heart belongs
ต้องสนใจแนวนี้แต่งมานานยัง
มาเริ่มแต่งได้สองปีนะก่อนหน้านี้ก็ชอบแบบแบบวินเทจอยู่แล้ว
คือการแต่งกายแบบนี้เริ่มพร้อมๆกับการสักเลยปะ
เปล่าเปล่าแต่งแต่งตัวก่อน
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบอยากตัดสินใจสัก
อันดับแรกเลยงานที่เราสักเนี่ยงานโอสคูอะ
งานอะไรนะโอชู
โอสคูเป็นงานเน้นเส้นสีแบบสองมิติมันก็สอดคล้องกับสไตล์การแต่งตัวอยู่แล้วด้วย
อืมเริ่มสักตั้งแต่ตอนไหนหลังหลังแต่งตัวแนวนี้นานไหม
ไม่นานนะสักพักหนึ่งก็ประมาณปีหนึ่งอย่างเงี้ย
สักกี่ที่สักกี่ที่เลย
เออ
ก็อันนี้สักที่แขนแล้วก็ที่ขา
อืม
ที่เริ่มสักเนี่ยเริ่มจากอะไร
ส่วนตัวเราคือแฟนเป็นช่างสักอยู่แล้วเราคือแบบว่าเราก็จะชินกับการเห็นแบบว่าเอ้ยคนที่เขามาสักอะตอนแรกเอ้ยเขาไม่เจ็บกันเรามาสักทำไมแต่แบบ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ดูไปแล้วแบบเราเราเริ่มรู้อะว่าคือแบบมันเป็นความชอบขนาดที่แบบว่าเขาถึงยอมเจ็บ
อืมอืม
เพื่อจะแลกกับมันมาได้
พูดถึงรอยสักนิดนึงรอยสักพึ่งนี่มีความหมายอะไรปะ
มีมีก็ นกฮูกตัวนี้
อืม
นกฮูกนกฮูกอันนี้ก็จะมีความหมายนกฮูกก็จะมีความหมายว่าเป็นศาสตร์แห่งความรู้อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้น้ำหอมส่วนตัวมันก็ชอบน้ำหอม
อ่า เออก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างงี้ปะ
เออ ใช่ แล้วก็อันนี้อันนี้เพิ่งสักเห็นไหมกำลังลอกเลยใช่ใช่เพราะว่าพอหลังสักประมาณสักสามวันนะมันก็จะลอกเป็นหนังแก้วอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นรูปจักรอะ
จะลอกเหรอ รูปอะไรนะ
อืม
รูปจักรอะเครื่องจักรใช่เพราะว่าแม่เป็นช่างเย็บผ้าเด็ก
จากเย็บผ้า อย่างแม่เราเป็นครูสอนนาฏศิลป์
อ่าก็สักเลยนางรำแล้วอย่างนี้ถามได้ไหมว่าสักเนี่ยแม่คุณ
ต้องสักนางรำ
อ๋อ
พ่อคุณแม่ว่าไหม
ตอนแรกเลยแม่มาเห็นก็เอ้ยอึ้งแล้วก็
อืมอืม
เราก็เอาแล้วแม่ต้องด่าเราแน่เลยผิดคาดสวยดีนะลูกอะไรอ่ะจริงๆแม่ก็พูดว่าจริงๆอ่ะแม่แม่ไม่ได้ชอบรอยสักนะแต่เพราะว่ามันคือแบบตัวตนที่ลูกเป็น
จริงเหรอ เฮ้ยแม่เท่ว่ะ อืม อ๋อ
คือเขารับได้เขาโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็นเป็นคุณแม่ที่เยี่ยมยอดมาก
มันก็โอเคก็เชื่อในตัวเราอะเนอะว่าถึงแม้ว่าเราแบบมีรอยสักเราไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเกเรอะไรเงี้ย
ใช่ต้องคิดอะใช้เวลาคิดไม่ได้แบบว่าเอ้ยอยากสักเราก็สักเลยต้องใช้เวลาคิดดูก่อนถ้าเราสักไปมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยนะคือต้องคิดดีแล้วอะถึงจะสักอะ
อืม
คือรอยสักมันเป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวของตัวเรา
มันเป็นทางเลือกที่เราจะแสดงออกในแต่ละสไตล์มันก็มีการแสดงออกของมันอยู่แล้ว
ใช่อ่ะบางคนเจาะเจออะไรใช่ไหม
เออเอาโอเควันนี้ก็ขอบคุณพึ่งมากนะคะเออเอออีกอีกอย่างเราเห็นเราเห็นคนแต่งสไตล์เนี้ยเรานึกถึงแบบสมัยสองสี่เก้าเก้ามากเลยนึกถึงพี่ติ๊กอะ
One, two, one, two, three.
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชาวเช็คสำหรับวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจุใจกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคอนเทนต์ Tattoo Style ของเราที่พาเอาสาวพึ่งเนี่ยสาว Pin Up Girl สุดสวยมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสักและสไตล์การแต่งตัวที่สุดแสนจะมีเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นของเธอให้เราได้ฟังกันนะคะเฟิร์นคิดว่าหลายๆคนคงปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วล่ะว่าเฮ้ยเราชอบสไตล์นี้จริงๆหรือเปล่าหรือเราอยากสักจริงๆหรือเปล่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่าเราอะชอบมันจริงๆและอยู่กับมันได้ไปตลอดชีวิตของเราไม่ใช่แค่ว่าเราเห็นว่าเฮ้ยคนนั้นสักแล้วเท่นะเราอยากสักอันนั้นก็เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องสุดท้ายนี้ของแง้มๆบอกนิดนึงค่ะว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนๆดูภายใต้คอนเทนต์ Tattoo Style เรียกได้ว่าเห็นพึ่งแซ่บอย่างเนี้ยมีคนที่แซ่บกว่าพึ่งอีกค่ะ